วันที่ 2 ก็มาถึงนะครับกับ trip sapporo 12 วัน ตะลุยกินเที่ยว spoil ก่อนเลยว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปกิน beer ที่อร่อยที่สุดใน sapporo ในญี่ปุ่น ในชีวิตของผมที่เติบโตมาเลยก็ว่าได้ครับจวบจนกระทั่งในปัจจุบันวัย 31 ของผมนี้ ผมยกให้ beer ตัวนี้เนี่ยคือที่สุดของชีวิตแล้วครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเรามาเริ่มในเช้าวันที่ 2 กันก่อนนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันง่ายๆครับ พี่เบลผู้นำ trip ของเราในครั้งนี้ได้พาพวกเราไปกินร้านกาแฟ cafe ยามเช้ากันครับ ชื่อว่า komeda Coffee ถึงจะเป็นร้านแฟรนไชส์นะครับ แต่หลังจากที่ได้เหยียบเข้าไปในร้านแล้ว และได้ลิ้มลองรสชาติกาแฟและอาหาร บอกเพื่อนๆที่กำลังรับชมได้เลยนะครับว่าห้ามพลาดครับ สาขาที่ผมไปเนี่ย ภายในร้านตกแต่งด้วยสไตล์ไม้อุ่นๆ interior เนี่ยเชิงตะวันตกนะครับ ชวนให้นึกถึงบรรยากาศภายใน anime หรือมังงะ ที่จะมีพนักงานใส่ชุดสูทพ่อบ้านใส่เสื้อกั๊กต้มกาแฟดำร้อนๆ มาเสิร์ฟคู่กับของหวาน อะไรประมาณนั้นครับ feel เนี่ยมันได้เลยจริงๆ โดยเช้านี้นะครับผมได้ประเดิมด้วย sandwich หมู tonkatsu กับชุดกาแฟดำ signature ของทางร้าน komeda ครับ ตัว sandwich เนี่ยขนมปังคือกรุบนุ่มแล้วก็หอมมาก เคี้ยวไม่ยาก และพระเอกของเมนูก็แน่นอนครับ คือตัว tonkatsu หมูทอดที่ผ่านการทอดมาอย่างลงตัว หมูเนี่ยไม่เหนียวเลยครับ แป้งปังโกะเนี่ยก็กรอบนุ่มไม่ใหญ่เกินไป เคี้ยวกรุบกรุบผสมกับขนมปัง เนื้อหมูลงตัวมากครับ พอกินหมดแล้วเนี่ยก็มาตบด้วยกาแฟดำนะครับ เป็นรสชาติที่กินง่ายนะ ผมว่าใครที่ไม่ค่อยกินกาแฟหรือไม่ชอบทานกาแฟดำเนี่ย ผมว่าแก้วนี้ไม่แย่เลยนะครับ เขามีนมให้มาเติมด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบกาแฟดำจริงๆ มันเพิ่มความหอมมันเข้าไปในตัว ซึ่งด้วยความที่มันเป็นนม hokkaido เนี่ย ผมว่ามันเข้ากันมาก เข้มข้น body แน่น หอมนม เติมไปนิดเดียวเนี่ยก็คือลงตัวกินง่ายขึ้นเยอะครับ ไม่ขมเลย ใครผ่านก็แนะนำให้หาลองเข้าไปนั่งชิลนั่งจิบกาแฟ จะกิน breakfast หรือว่า brunch เนี่ยก็ได้ครับ ของดีเลยล่ะ หลังจากจบมื้อเช้าไปนะครับ เราจึงลงรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เพื่อที่จะเดินทางขยับเข้าไปใกล้ๆ เป้าหมายของเราในวันนี้ให้มากขึ้นนะครับ ก็คือโรง beer sapporo นั่นเองครับ หรือว่า beer garden sapporo แค่คิดเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วล่ะครับ แต่จุดสตาร์ทแรกนะครับก็คือ Sport Depot นั่นเอง มันเป็นตึกอาคารนะครับ คล้ายๆโกดังขายเสื้อผ้ารองเท้า แบรนด์ต่างๆ ที่ราคาถูกมากเลยครับ มีครบทุกแบรนด์เลยล่ะ ค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยล่ะครับ ซึ่งการเลือกซื้อเนี่ยให้ดูของที่เราชอบนะครับ แล้วเขาเนี่ยก็จะมีสต็อกวางอยู่ในชั้น ให้เราเนี่ยเช็คกับตัวแล้วก็ตัวเท้าได้เลยนั่นเอง หยิบมาลองแล้วก็หยิบไปจ่ายได้เลยนั่นเองครับ ค่อนข้างบริการตัวเองในระดับหนึ่งเลยนะ ซึ่งถ้าใครมองหาของลดราคาเยอะๆ ตัวเลือกให้เห็นแจ่มๆ มีให้ลองหน้างานเนี่ยแนะนำให้มาที่นี่เลยครับ อาจจะออกจากตัวเมืองหลักมานิดหน่อย แต่ของเยอะแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าใครชอบตีกอล์ฟนะครับ ก็จะมีอาคารข้างๆ ขายแต่กอล์ฟทั้งอาคารเลยครับ คนญี่ปุ่นกับกอล์ฟเนี่ยก็ของคู่กันอยู่แล้วนะครับ ในนั้นเนี่ยก็มีที่ให้เราลองวงสวิงด้วยนะครับ จบในที่เดียวเลยจริงๆครับ เสร็จจากเสื้อผ้าแล้วเราก็เดินเยื้องมาหน่อยครับ จะเจอตึกที่ชื่อว่า Super Second Street ครับ เป็นร้านรวมของมือสองที่ทางร้านเขาเนี่ยคัดสรรมาให้แล้วจากคนทั่วไปที่เอาของที่ไม่ใช้แล้วมาฝากขายนั่นเองครับ ปกติทั่วๆไปเนี่ยตามเมืองก็จะมีร้าน Second Street อยู่แล้วนะครับ แต่นี่คือ Super แล้วก็ Super จริงๆครับ สมชื่อเลย ของเนี่ยคือเยอะมากๆ เสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์เนม ของเล่น ทีวี เครื่องใช้ไฟฟ้า เบ็ดตกปลา มีครบทุกอย่างตามแต่ชีวิตของคนญี่ปุ่นเขาจะซื้อมาใช้กันนั่นเองครับ พอรวมกับความญี่ปุ่นเขาด้วยแล้ว ของที่เขารับมาขายเนี่ยมือสองมันเลยมีคุณภาพมากเลยนะครับ บางอย่างเนี่ยเหมือนแทบไม่ได้ใช้เลยด้วยซ้ำครับ ผมก็โชคดีที่เดินมาเจอกล้อง DJI Action 2 นะครับ เป็นกล้องที่พูดง่ายๆก็คือ GoPro นั่นแหละ อุปกรณ์เนี่ยก็คือครบกล่อง แบตสภาพดีใช้งานปกติไม่มีริ้วรอย หรือแม้กระทั่งรอยที่เลนส์เลยนั่นเองได้มาแค่ 3,000 เท่านั้นเองครับ โคตรถูก โคตรคุ้มเลยบอกจริงๆ และนี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับของการมาเที่ยวญี่ปุ่นนั่นเองครับ คือของมือสองเขาเนี่ยหลากหลาย แล้วของแต่ละอย่างเนี่ยคือผ่านการคัดเลือกมาแล้ว ผ่านการซ่อมแซมมาแล้วหน้างานเบื้องต้น ทำให้เราเนี่ยมักจะเจอของดีๆ สภาพสมบูรณ์ ราคาโดนใจได้ง่ายๆเลยล่ะครับ ใครที่ชอบจุ่ม ชอบวัดดวง ชอบเดินค้นหาค้นพบอะไรสักอย่าง แนะนำเลยครับ Super Second Street อาจจะมีของดีที่คุณเนี่ยไม่คิดว่าจะเจอรอคุณอยู่ก็ว่าได้ อ๋อ แล้วก็ทำ tax refund ได้ด้วยนั่นเองครับ คุ้มมากๆ บอกตรงๆ ช้อปปิ้งกันรัวๆไปแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาไปเติมอะไรรองท้องนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะไม่เน้นกินมากครับ เราจะไปจัดเต็มกันที่ Beer Garden Sapporo นั่นเอง พวกเราเนี่ยเลยเดินกันไปที่ห้างอาริโอกันครับ เป็นห้างที่ใหญ่มาก เหมือนกับเซ็นทรัลนั่นแหละ มีร้านหลากหลายเยอะแยะไปหมด ประชาชนชาว sapporo เนี่ยต่างก็มารวมตัวกันที่นี่โดยไม่ได้นัดหมายนั่นเองครับ ก็คือคนเนี่ยอย่างเยอะมาก อาจจะเพราะว่าวันที่ไปเนี่ยเป็นวันหยุดด้วยครับ ซึ่งชาวคณะนะครับ ก็ได้ไปตำที่ food court ครับ แล้ว food court เขาเนี่ยอาหารคุณภาพมากเลยนะครับ โดนทาโกยากิเข้าไปกับเกี๊ยวซ่ารองท้องกันไป อิ่มอร่อยมากเลยครับ ภายในห้างเนี่ยก็จะมีร้านให้ช็อปเพิ่มเติมอีกเยอะเลยครับ Uniqlo GU Toys R Us มีร้าน Tower Record ด้วยนะ ผมเนี่ยได้เพลงจาก anime มาเยอะมาก มีให้เลือกเยอะเลยจริงๆ ผมได้แผ่นเพลงจาก anime เบคปุปะจังหวะฮามานะครับ การ์ตูนในวัยเด็กนั่นเอง ประทับใจสุดๆเลยครับ ไม่คิดว่าจะเจอ มันคุ้มมากเลยจริงๆครับ และแล้วนะครับไฮไลท์ของวันนี้ก็มาถึงครับ กับการเดินทางมากิน beer ที่อร่อยที่สุดใน hokkaido หรือญี่ปุ่นนั่นเอง หรือในโลกนี้ก็ว่าได้ครับอวยเกินไปหรือเปล่า แต่ก็อร่อยจริงๆแหละ เมื่อเราเดินทางมาถึงโรง beer sapporo นะครับ เราจะต้องเดินไปจองคิวก่อนนั่นเอง ซึ่งผมว่ามันน่าจะจองออนไลน์ได้นะ ตามความเข้าใจของผม ซึ่งวันนั้นนะครับคณะของเราเนี่ยไม่ได้จองไปครับ แต่โชคดีเหลือเกินเหมือนฟ้าเนี่ยประทานมาให้ นั่นก็คือมีโต๊ะ outdoor ครับ แล้วมันเข้ากับอากาศฝนพรำๆลมเย็นๆมากจริงๆ โดยมื้อนี้นะครับจะเป็นปิ้งย่างเจงกิสข่านครับ ผมก็เพิ่งมารู้เอา trip นี้นะครับว่าคนที่นี่เนี่ยชอบกินเนื้อแกะกันมาก เจงกิสข่านเนี่ยก็เลย popular สุดๆ พอเดินดูดีๆแล้วเนี่ยคุณเดินจิ้มได้เลยนะ ตามแต่ละมุมเมืองว่าอยากกินปิ้งย่างเจงกิสข่านแบบไหน ร้านไหนมีเยอะมากจริงๆ ฮิตมากๆครับ กับการกินเนื้อแกะเนี่ย ซึ่งพวกเราเนี่ยได้สั่งเป็นชุดเซตบุฟเฟ่กันไปนะครับ ทั้งข้าวทั้งเครื่องดื่ม ตอนแรกเนี่ยก็ว่าจะกินแค่เนื้อหมู แต่มาถึงนี่แล้วไม่กินเนื้อแกะแบบที่โรง beer เขาคัดสรรมาให้ก็กระไรอยู่ครับ แล้วมันก็สมมงจริงๆครับ อร่อยจริงๆ ใครที่ไม่เคยกินเนื้อแกะแบบนี้ คุณอาจจะต้องผ่านด่านแรกไปให้ได้ก่อนครับ ก็คือกลิ่นของมันครับ กลิ่นของเนื้อแกะ ตอนแรกที่ผมกินเข้าไปเนี่ย กลิ่นมันค่อนข้างเฉพาะตัวอยู่นะ ไม่บอกว่ากลิ่นแรงครับ มันไม่ได้เหม็น เอาเป็นว่าหลักการเดียวกันกับกินทุเรียนครับ ใครชอบก็คือชอบอร่อย ใครไม่ชอบเนี่ยก็คือเคี้ยวไม่ได้เลยจริงๆ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ extreme ขนาดทุเรียนนะครับ มันมีกลิ่นเฉพาะตัวแค่นั้นเอง พอผ่านด่านเรื่องกลิ่นไปได้แล้วเนี่ย คุณจะพบกับความหนึบ ความเคี้ยวเพลิน และยิ่งด้วยซอสสูตรเฉพาะของโรง beer sapporo นะครับ นี่คือของดีเลยทีเดียวครับ หลังจากนั้นนะครับก็ถึงพระเอกของงานนี้ครับ ก็คือ beer สด sapporo 5 Star นั่นเอง นี่คือ beer ที่มีขายเฉพาะร้านในโรง beer sapporo เท่านั้น ผมเนี่ยได้ยินชื่อเสียงมานานนะครับจากพี่นัทพี่ชายที่ร่วม trip นั่นเอง คราวก่อนเนี่ยเขาได้มาลองแล้วก็อธิบายให้ผมฟังว่านี่คือ beer sapporo ที่อร่อยที่สุดที่เขาเคยกินมา ซึ่งพอกรึบเข้าไปกรึบแรกเนี่ยที่ดื่มเข้าไปนะครับ คุณพระคุณเจ้า กลิ่นข้าวเนี่ยมันหอมมาก กลิ่นมอลต์เนี่ยมาเต็มๆ แล้วรสฝาดนะครับไม่มีเลยสักนิดเดียวคำว่าบาดคอเนี่ยไม่มีครับ มันบริสุทธิ์มันสะอาดเหมือนดื่มน้ำเปล่า เป็น beer ที่กินง่ายมากๆ body เนี่ยไม่แน่นจนเกินไป ดื่มคู่กันกับเจงกิสข่านยิ่งช่วยผลักดันนะครับ ให้เนื้อแกะเนี่ยมันหอม กลมกล่อมมากขึ้น หวานมากขึ้น นี่คือ beer sapporo สูตรดั้งเดิมตั้งแต่ปี 1967 นะครับ ที่แต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยทางแบรนด์ sapporo เนี่ยพยายามปั้นให้มาเป็นพรีเมียม beer นะครับในยุคนั้น ก่อนที่กาลเวลาเนี่ยจะแปรเปลี่ยนไป แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆนะครับตามกาลเวลา จนออกมาเป็น beer sapporo ในทุกวันนี้ ซึ่งถ้าใครมา sapporo แล้วไม่ได้มาที่ beer garden ไม่ได้มาลอง 5 star หรือว่า beer 5 ดาวอันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าพลาดมากจริงๆ นี่คือ beer ที่อร่อยที่สุด กินแล้วมีความสุขที่สุดเลยจริงๆครับ จนผมเนี่ยสงสัยนะว่า beer lager เนี่ยแม่งอร่อยได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ อร่อยจริงๆครับ อยากบินกลับไปเพื่อกินสัก town หนึ่งเลยจริงๆ แล้วก็บินกลับมาทำงานต่อที่ไทยนะ แค่นี้เลยก็ได้ครับ หลังจากนั้นนะครับเราจึงแวะไปที่ร้านขายของที่ระลึกครับ เราก็จะเดินไปเจอกับตู้กด beer นะครับสะดุดตาผมอีกละ มี beer ชื่อว่าโซราชิครับ รสชาติเนี่ยจะเหมือนคราฟต์ beer มากกว่านะครับ ซึ่งพอสืบค้นเนี่ยก็พอเข้าใจได้ มันเป็น beer จาก hokkaido ที่ต้องการจะชูเด่นเรื่อง hop นะครับ มีความขมปลายหวาน กลิ่นเนี่ยจะหอมชัด body เนี่ยจะนุ่มจนแปลกใจเลยนะครับ แต่ยังไม่ถึงขั้น IPA นะ จะประมาณ ale มากกว่าครับ เรียกว่าเป็นของดีเลยนะครับ ผมเนี่ยแอบสังเกตเหมือนกันตามมุมเมืองเนี่ย ก็จะมีแบรนด์เนี่ยโซราชิเป็น beer stand ยืนกินนะครับ ตามแต่ละจุดมุมเมืองของ sapporo เรียกว่ากำลังทำการตลาดอย่างโจ๋งครึ่มเลยนะครับ อร่อยครับ ลองดูกันครับ ค่ำคืนนี้นะครับ หลังจากเบิกเนตรไปแล้วที่โรง beer sapporo พวกเราเนี่ยก็เดินย่อยกันที่ถนนทากาโนกิโคจิครับ ได้ไปลองถ่ายรูปกลุ่มนะครับที่ตู้กันด้วยฮาราจูกุคิคุอาโนเนะมาฟิลเตอร์เนี่ยก็เรียกได้ว่า extreme สุดๆครับ ค้างเนี่ยแหลมเป็นยุงนะครับ ผิวเนี่ยกระดาษ A4 culture shock สุดๆ ก่อนที่จะมีเหมยตูเนี่ยก็ไอตู้นี้แหละครับ ตัวตึงในตำนาน ผมจำชื่อไม่ได้ละ แต่ที่ก่อนเนี่ยสยามมันมีอยู่ หลังจากนั้นนะครับเราจึงไปจบวันนี้กันด้วยร้านอิซากายะริมถนนครับ เป็นร้านที่เปิด 24 ชั่วโมง ปิดจบวันที่ 2 แบบอิ่มๆ จุกๆ จุกอกจุกใจกันเลยล่ะครับผม ก็จบกันไปนะครับกับวันที่ 2 นี้เรียกได้ว่าอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียว happy สุดๆเลยล่ะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมใน trip 12 วัน sapporo ในวันที่ 2 นี้นะครับ เรามาติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรกันต่อไปนะครับ ใครมีคำถามอะไรสอบถามกันไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ